ถ้าคุณรู้ว่าคุณชอบอะไรแล้ว ให้คุณมุ่งไปตรงนั้น และหลังจากนั้นคุณค่อยหาวิธีทำ คุณค่อยหาวิธีทำ อันนั้นคือในกรณีแรก แต่ ในกรณีบางคน ในกรณีบางคน คุณอยากจะไปตรงเนี้ย แต่เหมือนมีอะไรบางอย่าง มาฉุดคุณไว้อะ เหมือนคุณดึงเชือกแล้วเขาเคยเล่นชักเกยอร์ไหม คือแบบเราก็ดึงอะแต่ก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่งดึง นึกออกไหมไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันคือ แรงที่ต้านกันไปต้านกันมา นึกออกไหม อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็น การกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ให้คุณทำสิ่งนั้น เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะกำหนดทิศทางในชีวิตของคุณยากขึ้นแล้ว แต่ครูไม่ได้บอกว่า เฮ้ยทำไม่ได้ มันทำได้ มันทำได้ มันสามารถทำได้จากการบอกกับตัวเอง ย้ำๆซ้ำๆเสมอว่า เรา ทำตรงนั้นได้ เราสามารถไปสู่จุดนั้นได้ คุณเข้าใจที่ครูพูดป่ะ?